ช่วงที่เป็นฤดูฝนอย่างนี้ค่ะโรคภัยไข้เจ็บก็มาพร้อมกันทุกโรคภัยทีเดียว
อืม มาพร้อมกัน
เพราะฉะนั้นวันนี้มี 6 โรคภัยที่มากับหน้าฝนนะคะ เตือนคุณผู้ชมหน่อยค่ะหนึ่งนั่นก็คือโรคที่มาจากเชื้อไวรัส
ครับ
ก็คือโควิดเนี่ยแน่นอนว่ามีอยู่แล้ว
อืม อืม
โรคหวัด โรคไข้หวัดใหญ่ โรคเกี่ยวกับทางเดินทางเขาเรียกว่าหลอดลม
อืม
นะคะ ก็จะมีปัญหาเพราะว่าด้วยอากาศนะคะทำให้มีอาการไอโดยเฉพาะกลุ่มน้องๆที่เป็นเด็กทารกนะคะ ก็จะต้องระมัดระวังช่วงฝนตกอย่างนี้ให้มากนะคะเพราะอาจจะเกิดเป็นอาการป่วยไข้ได้นะคะ
ครับ
ถึงขั้นหลอดลมฝอยอักเสบนั่นเองค่ะ และรวมไปถึงไข้หวัดใหญ่
อืม
เพราะว่าไข้หวัดใหญ่ปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่แค่เด็กอย่างเดียวผู้ใหญ่ก็จะต้องมีความระมัดระวังเช่นเดียวกัน
ถูกต้องครับ
โรคต่อมาก็คือคอติดเชื้อค่ะ พอมีอาการไออย่างนี้นะคะ ไอไปนานๆด้วยอาการอย่างนี้ก็จะทำให้มีไข้ปวดเมื่อยตัวนะคะ
อืม อืม
บางรายก็อาจจะมีน้ำมูกร่วมด้วย เผลออาจจะแบบว่ากลืนน้ำฝนที่เราแบบขับมอเตอร์ไซค์
ครับ อืม
นั่งรถหรือว่ากว่าจะเข้าไปในรถหรือว่าที่ใต้อาคารได้เนี่ยเราก็คือโดนฝนโดนอะไรน้ำฝนอาจจะเข้าจมูกเข้าปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ทำให้ติดเชื้อได้นะคะ
อืม ครับ
ต่อมานั่นก็คือเราบอกว่าโรคท้องเสียไม่น่าจะเกิดช่วงหน้าฝนนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยหน้าฝนก็เป็นได้ค่ะ
อืม เป็นได้
เป็นได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าจะมากับ บรรดาอาหารต่างๆนะคะ
อาหาร
แล้วก็น้ำฝนที่มีเชื้ออีโคไลปนอยู่ก็จะทำให้เกิดลำไส้อักเสบนั่นเองค่ะ
ครับผม คือเขาบอกว่าน้ำฝนนี่เป็นน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์ แต่ก็ด้วยกับสภาพอากาศปัจจุบันนี้
ใช่ค่ะ
มันก็จะหลีกเลี่ยงไม่ได้
ใช่
นะครับผม น้ำฝนที่มาจากธรรมชาติจริง ๆ ใช่ครับ มันเป็นน้ำฝนที่มีความสะอาดจริง ๆ แต่ว่าพอในระหว่างที่ ก้อนเมฆจะถึงที่บนพื้นดินเนี่ย
ค่ะ
ในระหว่างนั้นก็จะมีควัน จะมีมลพิษอะไรต่าง ๆ พอน้ำฝนลงมาเนี่ย แล้วก็ไปกระทบกับมลพิษ มลพิษก็มาปะปนกับน้ำฝน แล้วก็เข้าสู่ในร่างกายของมนุษย์นี่แหละครับที่เขาบอกว่าน้ำฝนอันตรายนะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว นอกเหนือจากนั้นก็จะมีโรคผิวหนังโรคฉี่หนู
อืม
แล้วก็โรคไข้เลือดออกค่ะ
ครับผม ต้องระวังด้วยนะครับในช่วงนี้
ปัจจุบันสถิติไข้เลือดออกในพื้นที่ภาคใต้ก็เยอะขึ้นนะคะ ปีนี้ก็ถือว่าสถิติสูงทีเดียวค่ะ
ใช่